กฎข้างแน่อยู่บ้านเขา แต่ว่าบ้านเฮานี่ก็ เฮ็ดนั่นแหละเนาะ คือสมัย สมัยพุทธเจ้าเพิ่นก็ เทศเนาะ ต้อง
อันนี้แม่นญาติพี่น้องเด้อ อันใดมา ปอกหน่อไม้ซอย หน่อไม้สะทุ่มหามาตั้งแต่คำหลวง นี่นี่แหละสะทุ่มนะผู้นี้แหละ <laughs> อืม นั่นก็สะกอง ผู้นี้ผู้ยืนอยู่นี่ก็สะพิมพ์อันนี้นะ เออพี่น้องเพิ่น พี่น้องเพิ่นเบิดแหละ นี่ นั่งอยู่หันก็สะเพ่ง อันนี้ก็นั่งซ้ายนี่หลาน อันนั้นสะหอมมันอยู่ทางข้างเมืองนั้นอันอยู่ทางใกล้ๆนี่ก็ผู้สาวอันนี้ก็ได้ <laughs> มาห้อยต้นเสียดสังฆทานเด้อมื้อนี้เด้อเจ้เพิ่นก็มานั่งอยู่ทางหลังมันหัวยุ่มๆอยู่พุ้น อันนั้นน่ะเจ้เพิ่นน่ะ เออโอ้เจ้ใหญ่ใจดีคนมักบุญมักทานได้เพิ่น ไปทางใดก็ชวนแต่พ่อญาศิลาไปนำ
แต่พญาศิลาหากบ่ไปเด้อพี่น้อง
ไปคือกัน
เจ๊ใหญ่ใจดี
นี่มาเด้อมาเด้อนี่กำลัง เฮ็ดอีหยังอันนี้นะ บ่จักซ้ำ
สัวไก่
เออก็ย้านว่าเฮ็ดพี่สังอยู่ดอกซั่วไก่บ่นี่นะ
สัวไก่สิลงเพล
เอ
จังหัน
อโอ้ยเบิ่งขาใหญ่แท้ๆนี่
อันสังฆทานพระเขา ขาใหญ่ๆพี่น้องไก่ลาดบ้านเฮา
อืม เออไก่บ้านเฮาบ่นี่
อือบ่แม่นไก่พันธุ์ได้ไก่บ้านเฮาแซ่บ
เออ เออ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 เอา อืมมื้อนี้สิเฮ็ดสังฆทานพระเขาเนาะ
เออเฮ็ดสังฆทาน
เออนี่เด้เบิ่งผู้ ปาโธ่
เป็นตอนเป็นตอน้แซ่บ
โอ ต้นนี่เด้อ สิได้ลงวัดเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ไปเอาต้นมาเอา
ไปเด้อไปเด้อลงวัดลงว่าเด้อบัดนี้เด้อ
ยกกับซีกระบายเดี๋ยวนี้ให้ตัวซีก
กำลังเกียมสิลงวัด จะส่งเอากำลังกำลังลงไปเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ เออกำลังกำลังพูดน้องก้อยก็ไปปาโธ่ ไปไปลงวัดก่อน
เด้นะแบบบูผีสาม
ไปเด้อไปเด้อลงไปเอาบุญเด้อ ไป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 เอาบุญ
ไปเอาบุญพี่น้อง
ไปผุนยังลูกหลาเพิ่นมานำหลัง
ลูกหลานมา
เขามาหอดวัดแล้วเขามาหอดวัดแล้วมาเด้อน้องก้อยก็มาทำบุญ มาเฮ็ดบุญมาเฮ็ดบุญ กำลังเกียมจะไหว้พระรับศีลเด้อบัดนี้เด้อ
เนาะ ตอบแทนด้วยธรรมะ ธรรมะองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่น อย่างคือ ประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยนี่เขาเจ้าตั้งกฎมาเลย ตั้งกฎมาหลังจากรับทานแล้วต้องได้ ต้องได้อนุโมทนากฎข้างแน่อยู่บ้านเขาแต่ว่าบ้านเฮานี่ก็ เฮ็ดเนาะ คือสมัย สมัยพุทธเจ้าเพิ่นก็ เทศเนาะสอนหลังจากรับ รับทาน ของของศรัทธานะ เพื่ออุทิศส่วนบุญให้ พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของเฮาแหละ บ่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่ตายไปผู้อยู่ภายหลังผู้เป็นลูก เมื่อความมีความคิดฮอดคิดถึง ก็คือต้องได้เฮ็ดบุญอุทิศให้เนาะ เนี่ย ผ้าผ่อนแพร่พันธุ์ ข้าวนำโภชนะอาหารอย่างต่างๆก็ต้องได้ผ่าน พระสงฆ์องค์สามเณรเป็นผู้รับให้เนาะ รับแล้วเพิ่นก็ให้พรเป็นภาษาบาลีหยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปรษณีย์จังซี่นะฝากเครื่องไปรษณีย์ต้องมีชื่อผู้รับคักแน่ที่อยู่พร้อม มันจังส่งไปถือเนาะ อ่าส่งไปถือ ถ้าบ่ใส่ชื่อ ผู้ไปส่งนี่ก็บ่ฮู้สิไปส่งทางใด นะ ต้อง
เอากันเลยแม่ กันไปแล้วอะไร เก็บไปเลย
เฮ็ดให้ดีก็ดี
เอาเบียร์เอาไม่เบียร์ เอาเพื่อนเนี่ย
ให้เฮ็ดยังมาหาเฮ็ดให้ได้ ให้เฮ็ดยังเจ้าไปเอง เอ้ยน้องบ่ได้ให้เจ้าไปเจ้าไปเอง คอยก็บ่ได้ให้เจ้าไป อันนี้เห็นกันเลย
อันเด้เห็นเลยเด้ กลางเป็น ก็เลยตกใจ
เอาบ่ได้มองนะแม่ มา เอาให้ดีให้ข้าวมามาหา
เออมาหาเอาน้ำหลวง
ได้บัดนี้นะ มาหาเฮ็ดให้เด้อ
เออสร้างเป็นนะกอดเอาลูกนะ
ลูกให้ให้แล้วก็ดีก็เช้า มาหาได้ไปแล้ว
กันแม่ อ่ะ
เออมาแล้ว
อ่ะมาเด็กอ่ะดีให้เท่าไอ้บ้านในเมืองเพิ่นนะ
ไอ้บ้านในเมืองเพิ่นแหละ
อืม
มาเพื่อนเทิงชาติแหละมาแล้วลูกเต่าก็มาออกมาเทิงแม่แหละ
เออ เออดีให้เท่าได้เอา
รู้จักว่าแม่ว่าเพียงอะไรก็ดี
น้องก็บ่ได้ป้าน้องก็ฮับอยู่
เออ
เฮ็ดน้ำร้านอยู่เอา จะไปแล้วไปแล้วเกิดดีต้นทุกข์ให้ลูกไม่เฮ็ดบุญให้ทานนำเจ้าเก้า เออเอา
ถามเพิ่น
เป็นเพียงได้มายังเป็นเพียงได้จากมา
จับอะไร มาเป็นเพียงได้ได้แหละป้าได้ได้แหละอยากมานะ
เป็นเพียง
แม่นอยู่บ่มานะ
แม่อยู่บ่มาน่ะ
เฮ็ดเพียงให้กะ
เฮ็ดเพียงให้ก็เห็นแล้วบ่น้องเฮ็ดให้อยู่เด้อๆให้ได้ก็ดี
โอ้ยบอกให้ไปกับบ่ไปพวกนี้นะก็
ได้อยู่บ่
ไปเอาเราบ่
ดี ยากยาก
เอาเพียงเอาเพียง
ได้อยู่บ่
ฮะไปเอามาบ่บ่เอาบ่
ได้อยู่บ่
ไปเอาโลก
เออ
เฮ็ดให้นั่น
เอาอันไหน
เห็นอยู่บ่น้องเฮ็ดให้ยามใดก็เห็น
เอ้ย
เอาอยู่นี่บ่
อยู่
ได้อยู่บ่แหละ
อืม
อันนั้นพร้อมนะมันสิจะหัวอันเด้เนี่ย
ได้บัดนี้ก็ลูกก็มาเฮ็ดให้ก็ดี
เรียกว่า เอาเราเอาน้ำหอม
เอา
เอออันนั้นพร้อมกับเหล่าอันเด้เออ
ดีมกดีใจเด้อบัดนี้เด้อ
เออ คอย
ดีใจแหละ
เออดีใจแล้ว
เออ
ดีใจ
แม่นอยู่บ่แลลูกน่ะ
แม่นอยู่บ่ได้พูดนะแม่นบ่
เออ
แม่นบ่ลูกอันนี้นะแม่นบ่แม่นแม่น
แม่นเออได้แม่นลูกแหละก็แม่นแหละก็ฮับเอาแม่นแม่แหละก็ดี
อืม
อ่าคือฮอดแหละแม่
อืม ดีจะเศร้าอืม
อืม อ่า
อืม เอาเมื่ออยู่บนอยู่ดีเด้อบัดนี้เอา
มาแต่บ้านนี่พุ่นนะ
เอา
หาน้ำหอมก่อนเดี๋ยวพยายามกับน้ำหอมใส่ตัว
มาคักแน่เนาะแต่นี่ก็ใครแน่สักก็ได้
เอากินน้ำกินในมาเมื่อยเอาเอากินน้ำกินในไอ้ดวงไอ้เศร้า
เออ
ถ้าเห็นแม่เนี่ยนี่ก็ดีแล้วเอาเมื่ออยู่บนอยู่ดีเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ ว่ากูก็หายแล้วบาดนี้
สั่ง
ให้เบิ่งให้แย่งลูกเด้อลูกไปหาเงินหาคำเด้อ
ก็ห่างเขามี
ให้มันได้ไปซอยไปสู้ลูกเด้อ
เขาดีเขาเศร้าเจ็บปวดพยาธินะคะนะคะก็ดีเขาเศร้าเด้อลูกนั่นเจ็บเด้อ
เออ เออเอาเบิ่งแย่งลูกบัดนี้
เจ็บในท้อนออกเจ็บนอกให้ท้อนนี้ได้ลูกนั่นเจ็บปวดนั่นเด้อ
อืมเอาดีเออดีใจเลยเนาะบัดนี้เนาะดีใจเลย
ให้เบิ่งลูก
เออ
อืมเจ้าดีใจ
เมื่อ
เอาเมื่อเด้อบัดนี้เอาไป
เมื่อ ยังอันนั้นไป
อยู่กรุงเทพ อืม
จื้อแล้วบอกมัน
เมื่อแล้ว
เห็นต้นให้
มาบอกเอื้อยไปมาบอกมาถึงเดียว
นี่ย่ายังไปเอาน่ะเอาเหล่าอยู่ได้
บ่ เราก็ย่าน้ำ
เนาะ
เออเอออ่ะไปเย็น
ก็ได้อันไปวัดไปว่า
มาแล้วเนาะมารับส่วนบุญกุศลบ่ เออมาแล้วก็รับเอาไปเลยเด้อเออรับเอาบุญเอากุศล
มาแล้วมาแล้ว
ลูกหลานได้เฮ็ดให้แล้วเนาะ
เออไปไป
เออลูกหลานก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าแหละแม่ย่าเอ้ยเออเอา
ไปไปหยินน้ำเดียวกันไป
อ๋อหยินลงหันแหละ
เอาไปเพื่อสิเข้าใจเตรียมรับพรหยาดน้ำเด้อ
หยินลงหันแหละ
อ่า
รับพรหยาดน้ำ
ผู้เดียว
อ่าขออวยพรใส่ให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เอาอย่างนั้นนะโอ้ยมันดีเนาะ
ของลูก
เด้อเด้อเด้อกินข้าวสามัคคีนำน้องก้อยเด้อบัดนี้เด้อแซ่บๆแซ่บๆอ้าโธ่แซ่บอร่อยบ่ลูก
เนี่ยมึงก้อยเนี่ยมึงลูก
อร่อยบ่หรือแซ่บอ้า
แม่มึงว่า
แซ่บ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  อ่าหลังจากนั้นกินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ข้าวสามัคคีกินข้าวสามัคคีอยู่วัดบัดนี้ หลังจากทอดทานแล้ว
ให้เบิ่งให้เด้อ
อืมหลังจากนั้นก็แม่นผูกคอต่อแขนเนาะให้ลูกให้หลานบัดนี้เด้อกลับบ้านกลับซองให้ตลอดปลอดภัย ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อบัดนี้ ญาติพี่น้องได้ผูกแขน ให้เนาะ
โอ้ยเสียดายได้ยัง
เสียดาย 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 เสียดายเงินแสนแสนขาวไปในห่างไกล
สีเหลืองคือกันผูกเอากันให้มาดูๆหน่อยเด้อมายามกันเด้อ สีเดียวกันเด้อนี่เด้อเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อโอ้ยเอ้ยกับน้องอลีนี่บัดนี้ <laughs>